เดินมาเดินมา
คือตระกูลเนเปีย ซึ่งลักษณะก็คือลำต้นจะสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร ให้ผลผลิตสูงประมาณ สิบสองถึงสิบหก ตันต่อไร่ต่อปีนะคะ การขยายพันธุ์เราก็จะใช้ท่อนพันธุ์ในการขยายพันธุ์ ใช้ท่อนพันธุ์ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ จะให้โปรตีนสูงประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กินดีค่ะ ลำต้นจะตั้งเป็นกอคล้ายๆตะไคร้ เจริญเติบโตดีในร่มเงานะคะ โปรตีนประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ ให้ผลผลิตสูงประมาณ แปดถึงสิบ ตันต่อไร่ต่อปีนะคะ การขยายพันธุ์เราก็จะใช้เมล็ดค่ะ ใช้เมล็ด สอง กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ค่ะ เป็นหญ้าแพงโกล่านะคะ มันจะมีแพงโกล่าใบเล็กแล้วก็แพงโกล่าใบกว้างค่ะ แต่ว่าที่เราส่งเสริมให้ปลูกก็คือจะเป็นแพงโกล่าตัวนี้ค่ะ ลักษณะก็คือจะเป็น ลำต้นกึ่งตั้งกึ่งเลื้อยนะคะ ใบเล็ก ใช้ท่อนพันธุ์ในการขยายพันธุ์นะคะจำนวน สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เหมาะสำหรับการทำหญ้าแห้งค่ะ โปรตีนสูงประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถนำไปเป็นอาหาร วัวกระบือแล้วก็แพะ แล้วก็สามารถนำไปให้เป็นทำเป็นอาหารกระต่ายได้นะคะ
เดิน
นอกเหนือจากที่เรามีพืชตระกูลหญ้าแล้วนะคะ เรายังมีพืชตระกูลถั่วด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นถั่วลิสงเขาฟอริเกสแล้วก็ถั่วลิสงเขาพินทอยค่ะ อันนี้สามารถปลูกเป็นพืชคลุมดินได้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปให้สัตว์ได้ ซึ่งโปรตีนจะสูงกว่าพืชตระกูลหญ้าค่ะ ประมาณ สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงป้ายนะคะ
อืม
เริ่มดูมาที่เราเก็บ
นะครับก็จะเป็นการสุ่มเก็บตัวอย่างนะครับ โดยพืชตระกูลเนเปียเนี่ยเราจะสุ่มเก็บตัวอย่างทุกๆหกสิบวัน แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพืชตระกูลหญ้าใบเล็กนะครับ เราจะสุ่มเก็บตัวอย่าง เอ่อสี่สิบห้าวันต่อครั้งนะครับ โดยที่เราอ่ะจะสุ่มเก็บตัวอย่างโดยการโยนคอเด็ดลงไปนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับ เราก็จะเก็บมาทั้งหมดในวงนะครับ แบบนี้นะครับ โดยที่เมื่อเราเก็บมาครบวงแล้วนะครับ เราก็จะนำไป ชั่งน้ำหนักสดแล้วก็น้ำหนักแห้งนะครับ เพื่อจะส่งวิเคราะห์ข้อมูลทางโภชนะนะครับ โดยจะส่งตรวจว่ามีโปรตีนเท่าใดมี คุณค่าทางอาหารประเภทไหนเท่าไหร่บ้างนะครับ โดยเราจะต้องเป็นภารกิจหลักในแปลงพืชอาหารสัตว์พันธุ์ดีของเรานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการชั่งแล้วก็บันทึกน้ำหนักสดค่ะ เพื่อจะเอาไปคำนวณเป็นผลผลิต ต่อไร่นะคะ สัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราพรสติรัตน์ตำแหน่งนักวิชาการสัตวบาลปฏิบัติการค่ะ
และกับผมนายพงศกรสุขสม ตำแหน่งนักวิชาการสัตวบาลครับ กรมปศุสัตว์โดยสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ ได้มีการจัดทำแปลงรวบรวมพันธุ์พืชอาหารสัตว์พันธุ์ดี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเป็นแหล่งรวบรวมพันธุกรรม และอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอาหารสัตว์ โดยจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูล พันธุ์พืชอาหารสัตว์ การใช้ประโยชน์ และการขยายพันธุ์เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงพันธุ์พืชอาหารสัตว์ต่อไป และได้มีการสนับสนุนพันธุ์พืชอาหารสัตว์แก่เกษตรกรที่มีความสนใจจะนำไปเลี้ยงสัตว์ ในอนาคตครับ โดยในแต่ละเดือนศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังได้มีผู้ที่สนใจเข้ามาชม ศึกษาดูงานเป็นจำนวนไม่น้อยกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ รายต่อเดือนครับ
ซึ่งภายในแปลงสาธิตทดสอบพืชอาหารสัตว์ของเรา มีพืชอาหารสัตว์ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นพืชตระกูลหญ้าและพืชตระกูลถั่ว ให้เกษตรกรที่สนใจได้เข้ามาศึกษาดูงานค่ะ พืชตระกูลหญ้าที่ทางศูนย์ของเราส่งเสริมก็ได้แก่พืชตระกูลเนเปีย แพงโกล่า รูซี่ กินนี หญ้าหวายข้อนะคะ และพืชตระกูลถั่วก็ได้แก่ ถั่วลิสงเถาฟอริเกส ถั่วลิสงเถาพินทอย ถั่วมายาลา ถั่วคาวาเขตค่ะ ซึ่งในแต่ละเดือนเราจะมีการสุ่มเก็บตัวอย่างทุก สี่สิบห้า และ หกสิบ วันนะคะ ในในพืชตระกูในพืชอาหารสัตว์ เพื่อนำผลไปวิเคราะห์หาค่าโภชนาของพืชอาหารสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ท่านเกษตรกรท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังที่ตั้ง เลขที่ เจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลนาท่ามเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ สาม แปด เจ็ด นะคะ หรือว่าเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อจารุณีดำช่วยค่ะผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังนะคะ เราก็จะเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกพืชอาหารสัตว์ เกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อค่ะ ถ้าในเมื่อเรามีการเลี้ยงโคเนื้อแล้วนะคะ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือพืชอาหารสัตว์นะคะ ซึ่งสโลแกนของกรมปศุสัตว์เราก็มีไว้ว่าเลี้ยงวัวปีหน้านะคะ ปลูกหญ้าปีนี้ ซึ่งหญ้ามันก็เป็นพืชอาหารสัตว์ที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นโคเนื้อแพะแกะกระบือหรือช้างม้านะคะ ซึ่งในเรื่องของแปลงพืชอาหารสัตว์นี้นะคะ ก็สามารถลดต้นทุนในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ลงมาลงมาได้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยค่ะเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมในเรื่องของการซื้อฟาง มาใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งฟางเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มีโปรตีนที่จะสัตว์สามารถนำไปใช้เนี่ยต่ำอยู่แค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเกษตรกรนำพื้นที่ว่างของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือว่าสวนปาล์มนะคะ ที่รอการเก็บเกี่ยวมาปลูกพืชอาหารสัตว์ ก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการลดต้นทุนด้านอาหารสัตว์ได้ ซึ่งในขณะนี้นะคะกรมปศุสัตว์เองเราก็มีโครงการนะคะ ขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์จำนวน ห้าหมื่น ไร่เพื่อลดต้นทุนด้านอาหารสัตว์ ซึ่งเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการเมื่อต้นปีช่วงเดือนมกราคมค่ะขณะนี้ได้รับการจัดสรรเมล็ดพันธุ์ไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าลูซี่ แล้วก็เป็นท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียปักช่องหนึ่งแล้วก็หญ้าแพงโกล่านะสำหรับเกษตรกรนะคะในพื้นที่จังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่นะคะ ที่สมัครเข้าร่วมโครงการขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์ ห้าหมื่น ไร่ไว้กับศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังนะคะ สามารถติดต่อขอรับเมล็ดพันธุ์และก็พันธุ์พืชอาหารสัตว์ตามที่ต้องการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะเกษตรกรที่ขอสนับสนุนในเรื่องของพันธุ์หญ้าแพงโกล่าแล้วก็เนเปียปักช่องหนึ่งนะคะ เกษตรกรจะต้องดำเนินการในเรื่องของการไถเตรียมดินให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะประสานงานมาเพื่อติดต่อขอรับท่อนพันธุ์ ซึ่งสามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ตรังนะคะตำบลนาท่ามเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า สี่ สาม ศูนย์ สี่ เก้า เบอร์โทรของผอ.เองค่ะ ขอบคุณค่ะ